กราบเรียนประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับกับผมนายพิริยุตม์ ฉันทพงศ์ ตำแหน่งนักวิเคราะห์งบประมาณเชี่ยวชาญครับขอเรียนชี้แจงในประเด็นที่สำนักงบประมาณนะครับว่า มีวิธีการในการกำกับดูแลเงินนอกงบประมาณ เพื่อให้รัฐบาลสามารถนำเงินนอกงบประมาณมาใช้ในการพัฒนาประเทศได้อย่างไร ในประเด็นนี้ขอเรียนชี้แจง สำนักงบประมาณมีแนวทางและหลักการสำคัญ ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 โดยพิจารณาแผนงานโครงการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนปฏิรูปประเทศฉบับปรับปรุง นโยบายรัฐบาลและพิจารณาครอบคลุมทุกแหล่งเงิน โดยให้หน่วยรับงบประมาณนำเงินนอกงบประมาณหรือเงินสะสมคงเหลือมาใช้ ดำเนินภารกิจเป็นลำดับแรก หากหน่วยรับงบประมาณใดมีเงินนอกงบประมาณหรือเงินสะสมคงเหลือจำนวนมากพิจารณาให้ใช้จ่ายจากแหล่งเงินดังกล่าวก่อน โดยให้นำเงินนอกงบประมาณมาสมทบกับรายการกิจกรรมที่ขอตั้งงบประมาณ หรือที่สามารถใช้จ่ายจากเงินนอกงบประมาณได้ตามสถานะเงินนอกงบประมาณสะสมคงเหลือ ซึ่งตามพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพ.ศ. 2561 มาตรา 10 วงเล็บ 6 บัญญัติให้งบประมาณ ประจำปีที่เสนอต่อรัฐสภาอย่างน้อยต้องมีเอกสารรายงานเกี่ยวกับสถานะเงินนอกงบประมาณและแผนการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณโดยรวมของหน่วยรับงบประมาณโดยแบ่งออกเป็น2ส่วนดังนี้ คือสถานะแผนการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณปีงบประมาณพ.ศ. 2563 พร้อมกับงบประมาณรายจ่าย พร้อมกับประมาณการปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ถึง 2568 ส่วนที่2เงินนอกงบประมาณที่นำมาสมทบกับงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ทั้งนี้เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาอนุมัติงบประมาณต่อรัฐสภาต่อไป ขอกราบขอบคุณท่านประธานวุฒิสภาครับ